สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้กานต์ก็สิมาเฮ็ดพิซซ่านะคะ ทุกคนหน้าอะไรหน้าที่เราอยากกินนะคะ วัตถุดิบก็จะมีกุ้งนะคะ ทุกคนเห็ดนะคะ หอมหัวใหญ่มะเขือเทศพริกหยวกนะคะ สับปะรดค่ะ ซอสมะเขือเทศ มายองเนสชีสนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวกานต์ก็สิใส่ซอสมะเขือเทศก่อนนะคะ ทุกคน ทาอย่างนี้เลย จ้ะ อันนี้สูตรไผสูตรมันนะคะกับสิใส่ มายองเนสนะคะทุกคน ไว้ผิดสูตรนิดนึง ใส่ลงไปก่อน เดี๋ยวจึงใส่อีกนะคะทุกคน ว่าเราผิดสูตรนิดนึง จากการกระจิใส่ เห็ดลงไปนะคะทุกคน อันนี้แบบแล้วแต่สิใส่อีหยังลงไปนะคะ ใส่อะไรใส่ก่อนก็ใส่ไปเลย สูตรตามใจฉันนะคะทุกคน ใส่แบบจุกๆเลย จืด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  ใส่พริกหยวกลงไปนะคะ
พริกอะเขี่ยเม็ดมันออกด้วย
เดี๋ยวเราจะใส่ทุกอย่างให้มันเรียบร้อยเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะคะทุกคน จ้า เราก็ใส่ เครื่องลงไปครบแล้วนะคะจ้า แล้วการก็จะเอา มายองเนสมา ปาดหนานิดนึง โอ้ยทุกคนมันมันบ่ถนัด เราก็เลยต้องใส่แบบนี้ โอ้ยมันก็จะบ่ทั่วถึง ทำไปบ่นไปนะคะทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ย แซ่บหลายแซ่บหลาย ไม่รู้จะ ใส่อีก จริงๆมันต้องมีขวดบีบนะคะทุกคนแต่เรา ไม่มีนะคะ เราก็จะใส่ไปแบบนี้เลย ต่อด้วยชีสนะคะ
โอ้ย
จ้าอันนี้กานก็จะใส่ชีสลงไปแล้วนะคะ อ่าส่วนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวกานจะเอาไปอบก่อนนิดนึงแล้วก็จะมา ใส่ชีสอีกรอบนึงนะคะ ทุกคน อันที่ขาดไม่ได้คือออริกาโน่นะคะ ทุกคน กานลืมเลย โรยก่อนเพื่อความหอมนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะโรยอีกรอบนึง เดี๋ยวเราเอาไปอบก่อนนะคะ เดี๋ยวชีสมันจะไหม้ก่อนนะคะ ทุกคนจ้ะเราก็จะเอามาใส่ในเครื่องอบนะคะ เดี๋ยวกานจะตั้งไฟไว้ประมาณ ร้อยแปดสิบนะคะ ทุกคน ใช้ไฟบนล่างพัดลมนะ ตั้งไฟไว้ประมาณ สามสิบนาทีนะคะทุกคน เราไม่ได้ใช้ไฟแรงนะ เดี๋ยวสุกแล้วเรามาดูกันค่ะทุกคน